อันนั้นมันเป็นย่างลงน้ำคืออะไร
ว้าช่วงนี้ไข่มดแดงบ่ครับหลาย
ค่ะช่วงนี้ไข่มดแดงหลายค่ะ หน้าไข่มดแดง
เอามาจากไส
ไปแย่ในดง
ในดงระแนงเขานี่บ่
จ้ะ
อ๋อ อันนี้ขายจังไดครับ
กล่องละ100
อ๋อกล่องละ100อาหารชั้นสูง
จ้ะ
<laughs>
แกงใส่เห็ดผักหวานแซ่บ
ผักหวานก็ออกช่วงนี้แม่นบ่
เห็ดเฟียงผักหวานปลาแมงกินูนไข่เด้อค่ะเด้อ
อ๋อนี่แมงกินูน
ถุงละ 80 บาทจ้ะ
เขาเอาไปเฮ็ดหยังกิน
ทอดกระแสบขัวกระแสบแกงใส่หน่อไม้กระแสบจ้ะ
อืม
แต่ทอดจะอร่อยกว่าเพื่อน
ทอดจะอร่อยกว่า
จ้ะใส่รสดีอร่อยอร่อย
<laughs>
ใส่รสดีนัวๆไปเลยจ้ะถุงละ 80 บาทจ้ะ
อ๋อแมงกินูน
ไข่ได้พี่หนานี่ไข่จริงๆเด้
อืม
ค่ะหนานี่คือไข่อีหลีเลยค่ะ
มันมีทุกหน้าบ่
บอค่ะ
อ๋อเฉพาะช่วง
มันสิ เป็นทุกอัน บางนาค่ะ
อ๋อบางฤดู
จ้ะอันนี้ก็เป็นเห็ดเฟืองนี่เป็นผักหวานปลา30 บาท2ถุง50จ้ะหนูลดให้ อันเอาหนูก็แถมให้พร้อมด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะใหม่ๆสวยๆเลยค่ะไม่ได้ใส่น้ำเลยเด้อพี่2ถุงนี่หนูลดให้50 บาท
ได้เดี๋ยวเดินไปดูข้างในก่อน
จ้ะ ค่ะ
อ๋อนี่ อึ่ง
ค่ะ
<laughs> เขาไปทำอะไรกิน
ไปต้มค่ะพี่
อืม
ต้มใส่ยอดมะขาม
ฮะ อ๋อที่เขาพาท้องเหรอวะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้อะไรครับทีนี้
ไข่จักรจันทร์ค่ะ
กินยังไงอ่ะ
มกค่ะแล้วมาบายใส่เขาค่ะพี่
อืม
มันสิ เดี๋ยวหนูเอาลูกให้เบิ่ง
200เลยเหรอ
กระทงละ100
อันนี้
คือหมกแล้วนี่
บกแล้วอ๋อ
หมกแล้วก็มาบีบใส่เขา อันนี้อันเหลืองๆนี่หนูบีบใส่แค่สามไข่ มันจะ
สามยังก่อน
สามไข่
สามสามไข่
แมน อันตัวผสมแล้วบีบออกว่าเบียร์ใส่เขามันสิติดเขานะ
อ๋อ อืม
เออแข้ง
แมงแคงคอค่ะคุณแม่
<laughs>
จักบาทล่ะ
มี50กับ100ค่ะ
ไม่แข้งคอ
ไข่จักจั่นกับมี
อึ่ง
ถุงละ100ค่ะถุงละ100ถุงละ150
100นี่จักโต
หนูกับพ่อใดนะ
บ่ได้สร้างมันเอ้ยสร้างเอาบ่
สั่งเอาค่ะ
อ๋อ สร้างเอา
พ่อพดพ่อพด เอาอันข้าวหน้าหมูกรอบมาเด้อ
มันมีทุกหน้าบ่ครับ
บอกค่ะมีแต่ฤดูนี้
อ๋อ
ฝนแรกค่ะมันสิกินแซ่บมันสิมีไข่บ่มีแมงเม่า
อืม
ถ้าฝนตกคักๆมันก็สิมีแมงเม่าบ่แซ่บ
อ๋ออันนี้มันบ่มี
แม่นช่วงแรกนี่มันสิกินแซ่บไข่ก็เต็มบ่มีแมงเม่าแล้วก็มัน
อ๋อในท้องมันแม่นบ่ ถ้าฝนออกแล้วถ้าฝนตกเนี่ยมันสิมีแมงเม่า
แม่นฝนตกคักๆแมงเม่าออกมันก็จะมากินแมงเม่า
แต่ตกที่ผ่านมานี่ก็น่าสิมีบ่แมงเม่า
บ่ค่ะมันฝนแรกๆอยู่
มี
ขนาดหมูกรอบ
หนัง
รถหอกสอนหอกนะค่ะ นี่ค่ะ
หมกไปทันได้หมกอ๋อนี่สด
ค่ะเป็นสดค่ะใส่ขีออกซื้อๆค่ะ
อ๋อ
เป็นมดสด
10 บาทจ้า
อันนี้ตั๊กแตนนี่หยังครับ
แกงปลาตั้งก้าจ้ะ
อ๋อปลาตังก้า
ไข่ดีดี
เพิ่นเลี้ยงเนาะ
ซีเมืองได้จ้ะ
เลี้ยงบ่
เลี้ยงแล้วเนาะซุมื้อมันจะ
แมน
เจ้
เลี้ยงนะ
อ๋อแม่นเออเห็นเขาเลี้ยงหลายๆ
แม่นอยู่บ้านทางบ้านคำแก้วเขาก็เลี้ยงหลายอะ
เออ
เพิ่นขายขีดจักบาทโลละจักบาท
400
เอออยู่บ้านเขาเพิ่นก็ขายโลละ400คือกันขีดละ40 บาท
อืมแพงกว่าหมูอีกเนาะ <laughs> แล้วอันนี้เด้ครับ
ก็งัว
อันนั้น100เอาน้ำ80 บาทจ้ะแมงซ่อน
อัน อ๋อแมงจีซ้อนอันนี้ก็เลี้ยงบ่
อันนี้ก็เลี้ยง กิโลจ้า90 บาท
อันนี้กินูน
9 บาทจ้า
โอ้อันนี้100เหรอ อันนี้เขียดอะไรนะ
เขียดโมค่ะ
อันนี้ปรุงแล้วมันบอกหมายความว่า
นี่จะไปทอดก่อน
นัวนัวแล้ว
ค่ะแซ่บ
เอาถุงหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวนะครับ
จากเขียดโมแห้งไปทอดกรอบค่ะ
ดึงไปสุดท้าย
ลูกเคยก่อนเอิ้นที่ดีลูกเคยก่อนแล้วยอดดอยกินปากเอาไอ้สารนี่50 บาทได้ไหม สองมัด90 บาท
เอ้า อันนี้แม่นโตมันบอกหรือบ่แมนอันนั้นกบ อ๋อ แล้วสดขายยังไงครับ
มี50กับร้อยอันใหม่คัดร้อยนะคะยางหัก50
เขาเอาไปเฮ็ดยังกิน เอาไปอ้อมไป
ไปมกไปอ้อมก็ได้
อ๋อ
ต้มสุกก็ได้ ขอมาอยู่ตัวคนอ่ะแม่กินบักหลายหนังวัวต้มจ้า
ครับ
หนังต้มค่ะจำเป๊ะได้เลย
จำเป็น
ค่ะ จิ้มได้ค่ะหนัง
<laughs> บ่หรอกครับ
จ้ากินได้เลย
หนังเป็นหนังอย่างครับ
เป็นหนังวัวค่ะ
หนังวัวอ๋อ
หนังวัว
เอาไปแกงสิเนาะ
แกงขี้เหล็กค่ะ แกงขี้เหล็กได้ค่ะไอ้ต้มแซ่บได้ค่ะ แกงอ่อมได้ คือข้าวออมเนื้อนี่แหละค่ะแซ่บดีค่ะ
ลูกคนน้ำ
ลูกคนน้องลำน้องปลาจอมจ้า
ผู้ใดมันอยากได้บอกมันไข่มดแดงเป้งสุกค่ะ50 บาทค่ะแยกกับนี้ค่ะ แยกค่ะ
คือตัวน้อยเนี่ย น้อยบ่
มันก็ซ้ำนี่แหละค่ะ
บ่
คือบอก
อ๋อนี่
ยาลืม
50 บาทค่ะจับเป้งแซ่บค่ะ
วายเห็ดผักหวานนะคะ
ครับ
ผมหอบครับผมไม่เปรี้ยว
เอาไปลาบนะแม่หัวมาจ้า
ไข่ครับ
อืม
ไข่เต็มท้องเลยครับ
ใช่พอ กินว่าเป็ด
ครับแซ่บแซ่บปิ้งละ50 บาทแม่ไข่เต็มท้องเลยครับสดๆขายยากผมก็เสียบไม่ปิ้งรด
<laughs>
โลละ500
หัวก็ได้เท้าไปลาบค่ะ เท้าจานละ20
ฮะ
เท้าจานละ20 บาทจ้ะสามจาน50
40 3หมกร้อยเด้อหมกกระแกไม่เป่งนะครับแซ่บ
แมงกินนู่น
ถั่วต้มค่ะกระเจียวจ้า
ครับ
มาวันนี้อิ่มอกน้ำ
<laughs>
มีอย่าง พี่เตอร์
ตีใกล้สองคนที่แล้วตี เอาใบดูคุ้มละใบดู คุ้มโตแล้วเลยคุ้มวัดแล้วคุ้มมันทางออกน้องโอ คุ้มไหนคุ้มตายคุ้มใจอะไรก็แย่
ครับ
คุ้มไฟ ที่นี่นะ คุ้มคนคุ้มเย็นวันสิ นั่นผัวเดียวกันนั่นละบ่นั่นผัวเขาเจ้าที่สบาย